วันนี้เป็นวันแข่งแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องพ่น สวัสดีนะครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับ ตอนนี้เนี่ยซีรีส์การ diet ของผมเนี่ยมันใกล้จบแล้วนะครับ เข้าสู่ week สุดท้ายนะครับ นั่นก็คือถ้าภาษาคนที่เขาแข่งเนี่ยเขาเรียก peak week นะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลืออีกแค่ ห้า วันน้ำหนักผมได้แล้วนะครับ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหนักเลย ส่วนโปรแกรมการเล่นเนี่ยจะไม่ได้เล่นขาแล้วจะเล่นทั้งตัวรวมๆแล้วนะครับ เพราะแรงมันไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ carb กินแค่ตอนเช้าเป็นข้าวโอ๊ตอยู่ประมาณเจ็ดสิบกรัมแค่นั้นนะครับทั้งวันที่เหลือก็เป็นปลานิลหมดเลยนะครับปลานิลกินห้ามื้อ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับคุณผู้ชม แถวเกษตรนวมินทร์เลย ปากซอยลาดปลาเค้านะครับสตูดิโอโลห้าเป็นยิม private ของผมเองนะครับ อุปกรณ์ครบครันนะครับ สะอาด นี่ ใครที่อยากเปลี่ยนแปลง สุขภาพหรือรูปร่างแบบจริงจังนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเพศที่สามนะครับ ลดความอ้วนเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ ได้หมดเลย ส่วนในนี้เนี่ยก็จะมีวิตามินเม็ดฟูอโลห้าขายอยู่นะครับ แล้วก็เนยถั่วอัลมอนด์นี่ ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่เกลือนะครับ มีทั้งแบบหยาบแล้วก็แบบ creamy นะครับ สั่งได้กระปุกละสองร้อยหกสิบห้าบาท สองกระปุกห้าร้อยบาทจ้า ไขมันดีแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลใครลดความอ้วนลองสั่งไปทานนะจ๊ะ week สุดท้ายของการแข่งขันนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการไปเสริมสวยเสริมหล่อนะครับ เพราะว่ากีฬาชนิดนี้เนี่ยมันเป็นกีฬาที่ตัดสินด้วยสายตานะครับ ถ้าหุ่นคุณพอๆกันแต่แบบเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเขาดูดีดูเรียบร้อยดูสะอาดกว่าเงี้ยเขาก็ ชนะไปนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ เก้าเก้าหนึ่ง Barber Shop นะครับ ร้านอยู่ที่ไหนครับพี่
นวมินทร์หกสิบแปดครับผม
ครับผมก็เดี๋ยวผมใส่
คณะศิลป์ครับ
ครับใส่ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ก็คือพี่แทนเนี่ยเป็นเจ้าของร้านที่ผมสนิทมาก แล้วก็ที่นี่เนี่ยสามารถตัดได้ทุกทรงเลยนะครับ ทรงวัยรุ่นทรงอะไรได้หมดเลยแบบการเกินอะไรดีมากนะครับ ผู้หญิงผู้ชายใช่หมดย้อมได้หมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่
ได้ครับวันนี้ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่เราต้องทำนะครับสำคัญมากในการดูแลตัวเองเพื่อที่ไปแข่งขันนะครับผมไม่ใช่ดูแต่กล้ามนะ
อืม
ปัญหาของการ cardio ตอนเช้านะครับ ก็คือเจ้าพวกนี้ มาต้อนรับพี่ทุกวันเลยน้องเลยบางทีก็เรียกเพื่อนมาเยอะแยะไปหมด ไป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 ช่วงก่อนสองนะสองอาทิตย์เนี่ยคืออยู่ดีผมแบบทำอะไรเหมือนเดิมเลยนะอาหารอะไรก็ลดไม่ได้เยอะหรอกแต่อยู่ดีมันเพลียมากเลยเราก็สงสัยเฮ้ยเราเกิดจากอะไรวะอะไรเงี้ย คุณเชื่อไหมว่าอันนี้จากประสบการณ์ตรงเลยนะอันนี้ผมผมพูดจริงแบบคนขายของด้วยมันเป็นแบรนด์ของผมด้วยแต่ทีนี้เนี่ยไอสิ่งที่ผมเพลียมันคือการที่ผมไม่ได้ทานวิตามินเม็ดฟูอโลฮาของผมเว้ยที่ผมพูดจริงคือแบบใครจะไปคิดว่ามันช่วยเยอะมากนะครับมันช่วยในการเรื่องนอนหลับพักผ่อนน้อยมันช่วยเราฟื้นฟูมันทำให้เรา fresh เลยมันทำให้เราแบบตื่นตัวเลยนะครับจากที่แบบมุยมุยอยู่ มันฟื้นจริงนะแล้วที่สำคัญเลยแคลอรี่ไม่มีก็อยากให้ใครที่ทำงานหนักพักผ่อนน้อยหรือใครที่เป็นนักกีฬาเนี่ยแบบออกกำลังกายหนักๆหรือว่า ดูแลตัวเองน้อยเนี่ยหรือเป็นคนที่แบบว่าไป hang out ไปปาร์ตี้อย่างเงี้ยพักผ่อนน้อยอ่ะลองสั่งไปทานดูนะผมบอกเลยมันช่วยได้เยอะมากจริงๆ วันนี้เข้าสู่วันพุธแล้วนะครับ ตื่นเช้านี้มาน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ก็ชิวๆ วันนี้ cardio เสร็จซ้อมเสร็จแล้ว ก็ ตอน diet นะครับ ผมจะบอก trick เล็กๆน้อยๆให้ว่าสิ่งที่ทำให้ตอน diet แล้วเวลาเราอดอาหารแล้วเรา ซ้อมหนักๆแล้วเราอยู่ได้เนี่ย นั่นก็คือกาแฟนะครับ สวัสดีจ้ะพี่
สวัสดีค่ะ
เอาอเมริกาโน่ร้อนแก้วใหญ่ครับ
ค่ะ
ใส่วานิลา syrup sugar free ปกติใส่กี่ปั๊มอะครับพี่
ห้าปั๊มค่ะ
ใส่สี่ครับ
ใส่สี่ปั๊มนะคะ
ขอบคุณครับ
ใส่แก้วนะคะ
ครับผมใส่แก้วครับ นี่มาแล้วนะครับทุกคนลองทานดูนะครับกาแฟร้อนสำหรับใครที่เอ่อยังไม่เคยทานแล้วก็ใครที่เพิ่งหัดทานกาแฟดำเนี่ยผมแนะนำว่าลองมาใส่วานิลา syrup sugar free แบบผมดูนะครับ มันก็ช่วยให้หวานขึ้นไม่ขมแล้วก็อร่อยทานง่ายแคลอรี่ไม่มีนะครับเหมาะสำหรับคนที่จะ คุมอาหารลดน้ำหนักนะครับ ลองดู มื้อเช้าของผมนะครับ ก็เป็น carb มื้อเดียวของเอ่อ Peak week นะครับ ก็เป็นข้าวโอ๊ตห้าสิบ กรัม ในนี้ก็จะมีเวย์หนึ่งสกู๊ปนะครับ มีไข่หนึ่งฟอง แล้วก็ cinnamon เกลือนะครับกลูตามีนครีเอทีนนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับกับการ diet ครั้งนี้นะครับ ก็ผมเตรียมตัวมา สี่ เดือนตั้งแต่ต้นธันวานะครับ ก็วางตารางตามแผนมาตลอดนะ ไม่มีการ cheat หรือหลุดนอกโปรแกรมเลยนะครับ ก็จะมี refeed บ้างนะครับ เพราะว่ารุ่นที่ผมแข่งอ่ะมันกดน้ำหนักเยอะแจ็คพอตใครจะไปรู้ว่า เมื่อก่อนเราชอบได้ยินใช่ไหมว่า ไอ เอฟ บี บี เขาไม่จำกัดเรื่องน้ำหนักอะไรเงี้ย แต่พอมาเจอรุ่น Classic Physique เป็นรุ่นเดียวนะครับที่กดน้ำหนักเยอะสัตว์ ผมอยากจะบอกว่าจริงๆการ diet ที่ดีเนี่ยมันคือการวางแผนเตรียมตัวที่ดีตั้งแต่ขุนนะครับสำคัญมาก แล้วก็เรื่องกินเรื่องอะไรสำคัญที่สุดในกีฬานี้นะครับ ที่เหลือก็รอเวลาถ้าทำทุกอย่างดีแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะมาเองครับ นี่นะครับอีกสี่มื้อของวันนี้ผมจะกินแบบนี้ เป็นปลานิลนะครับสองร้อยกรัม แล้วก็หน่อไม้ฝรั่งห้าสิบกรัม แค่นี้แล้วก็ใส่ซอส จะมีสองมื้อที่ผมต้องทานเป็นไขมันดี เป็น almond butter ของ เอช เค Supplement เข้าไปนะครับ นี่มื้อละหนึ่งช้อนชาสองมื้อ วันสุดท้ายก่อนแข่งช่วงบ่ายนะครับ ก็วันนี้ผมจะมานวดตัวเบาๆ นวดไทยนะครับ ก็ไม่ได้นวดอะไรแรงมากมาย เพราะว่าถ้าเกิดนวดแรงเนี่ยเดี๋ยวมัน จะช้ำนะครับ เบ่งไม่ออก แต่อันนี้แบบนวดแบบมานวดหลับอะมาผ่อนคลายแบบจริงๆนะครับ เออนวด very good ก่อนแข่งหนึ่งวันเนี่ยผมจะได้กินแฮมเบอร์เกอร์เป็นการโหลดเข้าไปนะครับ ทีนี้แฮมเบอร์เกอร์ที่ผมกินมานะผมพูดเลยว่าในไทยนะ คือร้านแบล็กบิดที่อยู่หาดใหญ่นะครับ ผมก็เลยสั่งอ่าเบอร์เกอร์จากแบล็กบิดนะครับนี่ นี่เป็นพร้อมทานเลย สั่งมาจากหาดใหญ่เลยนะครับนี่ซอสมีพร้อมเลย นี่เบอร์เกอร์เห็นไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำกิน อร่อยจริงนะครับยี่ห้อนี้ สเต็กก็อร่อยใครไปหาดใหญ่นะครับ ลองไปทานดู เช้าวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็ผมเนี่ยต้องหนัก เจ็ดสิบเก้า ถึงจะแข่งรุ่น Classic Physique ได้ใช่ไหมครับ มาดูนะครับ วันนี้เป็นวัน weigh in นะครับ ที่จะต้องไปชั่งน้ำหนักนะครับ ปึ๊บ สุดยอดไปเลย Classic Physique นะครับ พร้อมลุย มาแล้ว คอนโดของผม โหลด carb นะครับ เรามาดูนี่บ้านใครเป็นนี่มากนะครับ ดูของมนุษย์เมียนะครับ มีสังขยาสังขยาฟักทองข้าวต้มมัดนะครับ เบรกฟาสต์เป็นหมูปิ้งข้าวเหนียวนะครับ <laughs> ใจผมแข็งวะล่ะ ส่วนการโหลดทั้งวันของวันนี้นะครับ ผมก็มี rice cake นะครับ เป็นแบรนด์ของผมเองนะครับ ก็อโลฮานะครับ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีเอ่อไม่ได้ทอดนะครับ และที่สำคัญเลยมันแคลอรี่ต่ำมากนะครับ เหมาะการโหลด carb มากๆ ก็กินได้เรื่อยๆ กินได้ทั้งวันนะครับ ไม่บวมแน่นอนทำให้กล้ามเนื้อฟูนะครับ ส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักก็สามารถซื้อติดรถเอาไว้ทานเล่นได้ครับเนี่ยจะไว้ทานแบบแยมไม่มีน้ำตาลหรือว่าเนยถั่ว เอช เค Supplement ของผมก็ได้นะครับผม หนึ่งถุง หนึ่งร้อยบาทนะครับ สี่ถุงส่งให้ฟรีเลย
เนี่ยมันจะยกหมอสามารถกดให้สยายออก
ได้ เปิดเปิดปีก
ได้ ใช่เปิดปีกแล้วก็ อืม แล้วก็แฮม ตั้งแต่ไปนี่
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าการกดเพื่อให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่กล้ามเนื้อมันเบ่งได้ชัดขึ้นนะเขาเรียกว่า
อ่า ใช่ใช่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อได้ง่ายขึ้น
สามารถ control กล้ามเนื้อได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคครับลุย
ครับนอนหงายนิดนึง ถ้าสี่หรือเจ็บบอกได้เลยนะ
เพราะว่าวันนี้จะไม่ช้ำเลย
ไม่ช้ำไม่ช้ำแค่แค่ดู
เพราะวันนี้มันจะนวดเอาช้ำไม่ได้นะตรงนี้เบ่งไม่ออก อันนี้ผมจักรจี้แล้วบาจี
ใช่ใช่มันจะบาชีนิดนึงเส้น
หลังจากนวด เสร็จนะครับแล้วก็โหลดเอายางแล้วโหลดขาไปสองมื้อนะครับ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ อันนี้เบื้องต้น
ก็
โอ้ยไอ้กดท้องหน่อย ใช่เอวเข้า
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้
ใครลองกดลองลองเปิดปีกนิดนึง เอาไปว่าเดี๋ยวหมอเอาปีกออกไป
ใช่ปีกยังไม่ได้ยังไม่ได้ออก
โอเค
แค่แค่เช็คจุดเกาะ
ได้แล้วก็เดี๋ยวผม
มึงว่าท่าอันติดีป่ะพวกเนี้ย
ได้ได้
ท่าเนี้ย
มาฟอนต์ไอเปิดไบเซ็ปสวยกว่า
เนี่ย
ใช่ อันนั้นสวยกว่านะ
ใช่ใช่
ไม่เดี๋ยวหมอจะไล่แล้ว
เพราะว่ายังไม่ได้แก้ตรงนี้
ยังไม่ได้แก้แล้วใช่
ยังไม่ได้แก้ตรงนี้เลยพอตรงนี้จะเป็นใช่ใช่ใช่
เอ็นไม่ไหวฮะ
มื้อสามนะครับก็จะเป็นข้าว
ลงไม่ได้
ข้าวขาวนะครับสามร้อยกรัมแล้วก็ปลากระพงร้อยหนึ่ง แล้วต่อไปผมก็จะมีอ่า
โอเค
มียับยับ
เข้าปุ๊บเดี๋ยวผมรีบ
อ่า ซูชิหน่อยนึงนะแต่กินแค่สามสี่ชิ้นอะไรเงี้ยชิวๆนะครับโหลดทั้งวันวันนี้กินทั้งวันทั้งคืนเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับการโหลด carb อะสิ่งที่สำคัญเลยอย่ากลัวน้ำนะครับน้ำเนี่ยมันคือตัวนำที่จะทำให้ carb อะมันเข้าไปในกล้ามเนื้อนะครับไม่งั้นไม่เข้านะเออแล้วก็ผมก็จะมีแบบพวกแยมกับไรเค้กเนี่ยที่กินเรื่อยๆชิวๆอันนี้เป็นบรรยากาศการทาสีโปรแทนนะครับจะต่างกับยีนแทนในประเทศไทยนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องพ่น อ่าแล้วก็สีจะติดนานกว่านะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับประมาณ กี่พันไม่รู้ว่าจำไม่ได้แพงอยู่ลงสีเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ข้างโรงแรมอโรมานะครับก็เป็นดองกี้ ซึ่งดองกี้เนี่ยผมชอบมากเลยอาหารญี่ปุ่นเนี่ยก็มาซื้อข้าวปั้นนะครับเป็นอ่าหน้ามันหวานกับอันนี้เป็นข้าวปั้นเฉยๆเลยแล้วก็อันนี้เป็นโมจิอันนี้ชอบเองส่วนตัวนะครับราดกับถั่วแดง ส่วนอันนี้ก็เป็นมันญี่ปุ่นหนึ่งอันนะครับอันนี้หนึ่งมื้อของผมส่วนน้ำเนี่ยห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับเป็นกาแฟดำอเมริกาโน่ใส่วานิลาไซรัป sugar free นะครับมื้อสุดท้ายนะครับแต่ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะสุดท้ายสุดหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันหิวก็ตื่นมาก็ยังกินอยู่นะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่ผมอยากกินนะวันนี้ไปแวะดองกี้มาทำไมก็เป็นข้าวปั้นสามอันแล้วก็มันนะครับ นี่กินเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าง่วงผมก็นอนแล้วก็ตอนเช้าตื่นมาก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูสภาพอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ ไปแข่งส่วนถ้าเกิดว่าหิวก็ตื่นมากินแต่ถ้าไม่หิวก็นอนยาวๆนะครับเนี่ยวันนี้โหลดก็ประมาณนี้นะผมไม่ได้แบบกินแย่กินอะไรมากมายนะเพราะว่าเราก็ต้อง โฟกัสนะว่า เราจะแข่งอีกพรุ่งนี้มันก็เสร็จแล้วเราก็ได้กินแล้วนะไม่ได้แต่ถ้าบางคนที่เขาแบบร่างกายมันไวต่อการกินไม่ดีแล้วร่างกายดีก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะแต่ผมกินไม่ได้เพราะว่ามันบวมไวนะครับแล้วก็ ก็วันนี้เป็นวัน แข่งแล้วนะครับก็เป็นวัน final ของซีรีส์ที่ผม มาแข่ง qualify ชิง Pro Card นะครับ ไอ เอฟ บี บี ตอนนี้ลงสีเสร็จแล้วแต่ทีนี้ก็ ผมลงทั้งหมดสี่รอบนะเมื่อวานลงไว้ใช่ป่ะแล้วไปลอง pose ผมเป็นคนเหงื่อออกง่ายมากแล้วสีแม่งหลุดออกหมดเลยแต่ทีนี้ด้วยความที่ซื้อแบบเป็นพรีเมียมมันแพงก็สามารถลงได้สี่รอบอะไรเงี้ยเช้ามาก็มาลงอีกรอบนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรุ่นแรกเลยรุ่นเตี้ย class A นะครับถามว่าหวังไหมหวังแต่มันเป็นกีฬาสายตานะครับเดี๋ยวซีเรียสมันมากขอให้ทำอะไรแล้วเราชอบมันแล้วมีความสุขก็พอแล้วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวพร้อมเลย
Number seven.
Yes.
Good. one sixty-three. Yes. Okay, line up. Line up.
หน่อยน่าสู้หน่อยเด้ เออ
Number five, Joe. Good.
มา
one sixty-six.
รอบแรกก็สำหรับผมนะ ครั้งแรกกับ ไอ เอฟ บี บี ก็น่าจะเข้าชิงนะตอนเย็นเออเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า อ่าชิงจะเป็นยังไงตอนแรกก็เสี่ยวตกรอบแรกอยู่เออโอเคถือว่า ครั้งแรกของผมก็โอเคแล้วเดี๋ยวเย็นนี้มาดูกันเหนื่อยเหนื่อย
ดมต่อไป
แชมป์แล้วนนแชมป์แชมป์ เอ บี ซี นี่
ยินดีด้วยพี่
เจ๊เจ๊เจ๊แบลเจ๊แบล
รับทีอยู่แล้ว
สวัสดีจ้าพี่ มันเหนื่อยต้องกินตลอดวันนี้ซัดเรื่อยๆสนใจสั่งได้
เบอร์เจ็ดนะคะ งวดนี้ศูนย์เจ็ดไม่ก็เจ็ดศูนย์
Yes ชั่งน้ำหนักก็ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด
อ่า เลขเจ็ดมา
จบแล้วนะครับได้ที่สามก็ผมบอกแล้วว่า รายการ ไอ เอฟ บี บี เนี่ยมันไม่หมูนะครับ <laughs> มันไม่หมูนะครับก็อันนี้ถามว่าเป็นการแข่งครั้งแรกที่แบบว่าถือว่าพึงพอใจนะเพราะว่า ทำมาเต็มที่ยังไงก็ช่วยติดตามเหมือนเดิมนะครับยังคงแข่งขันเหมือนเดิมนี่นะครับที่สามยังไงแข่งต่อไปแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวตามไปดูว่าวันนี้ทำอะไรต่อนะครับ ครับได้ แข่งเสร็จแล้วนะครับ ภารกิจอะไรผมเสร็จหมดแล้ว ก็กลับมาทานเหมือนคนปกติแล้วนะครับ อันนี้สั่งมาจากเอ่อ Shopee เลย โรตีสายไหมเจ้าดังจากเอ่อ
อยุธยา
อยุธยา เดี๋ยวนี้มันง่ายมากเลยสั่งอะไรกินได้หมดเลยนะครับ ก็ทานเลย แต่ผมบอกก่อนเลยว่า พอเรามาเห็น เขาเรียกว่าอะไรวะ นักกีฬาที่เขาเป็นแบบระดับอย่างนี้แล้วอะเรารู้ตัวเองแล้วว่า เฮ้ย เราต้องปรับระบบการซ้อมการกินการวางแผนที่จะแข่งรายการต่อไปของเรายังไง เพราะว่า กีฬาชนิดนี้ผมบอกเลยมันเป็นระบบร่างกายเรามันเป็นระบบ มันอยู่ที่ว่าเราเซตระบบกับมันยังไง เรา วางแผนมันแบบไหนนะครับ แล้ว diet มันจะไม่เหนื่อย แล้วหุ่นมันจะออกมาดีนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากหน่อยนะครับ ก็ ใครที่อยาก train ออนไลน์กับผมนะ ผมบอกก่อนว่า train ออนไลน์เนี่ยจริงๆแล้วมันคือการ วางเป้าหมายของลูกค้านะครับ ว่าเขามีเป้าหมายยังไง ผมก็จะดูว่าลูกค้าคนนั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่ มีหน้าที่การงานยังไง สามารถเข้ายิมได้กี่โมง พฤติกรรมการกินของเขาเป็นยังไง ผมก็จะจัดตารางออกมาเพื่อให้ เข้ากับชีวิตประจำวันเขามากที่สุดนะครับ แล้วก็ใกล้เคียงกับเป้าหมายของเขา นี่คือการสอนออนไลน์ของผมนะ ใครสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ Line at studio aloha นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับกับหัวไข่ แล้วเราจะหลังจากนี้ จะเป็นไลฟ์สไตล์ผมละกินซ้อม เที่ยวเป็นสไตล์ผมเลยนะครับ ติดตามกันได้ อย่าลืมอุดหนุนสินค้าสนับสนุนผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยจ้า ยักษ์เนี่ย อืม